ในขณะที่ผมนั้นกำลังเตะบอลกับเพื่อนของผมที่ชื่อว่ามาร์คฮันแนน บอลมันได้พุ่งเข้าไปอยู่ในดงตำแย ผมได้ตะโกนบอกมาร์คว่าเดี๋ยวผมเป็นคนวิ่งไปเก็บมันให้เอง เจอร์ราร์ดเขาก็ได้ยื่นเท้าเข้าไปในดงตำแยครับ แล้วก็ได้เตะลูกบอลออกมา แต่ว่าเจอร์ราร์ดกลับร้องลั่นเลย เขาเตะโดนอะไรบางอย่าง มันเจ็บปวดมากๆจนเขาต้องร้องขอความช่วยเหลือ มันเจ็บไปถึงกระดูก มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต และเจอร์ราร์ดก็ไม่สามารถดึงขาของเขาออกมาจากดงตำแยได้ มาร์คฮันแนนเขาจึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยดู และสิ่งที่เขาได้เห็นก็คือส้อมทำสวน มันได้ทิ่มเข้าไปอยู่ในนิ้วโป้งของสตีเวนเจอร์ราร์ดลึกจนถึงกระดูก มาร์คฮันแนนเขาจึงได้รีบวิ่งไปที่บ้านของเจอร์ราร์ดครับเพื่อเรียกพ่อกับแม่เจอร์ราร์ดให้มาช่วยดู ส่วนนิวเวสตันที่เป็นเพื่อนบ้านครับเขาได้ยินเสียงเด็กร้องก่อนที่เขาจะรีบเรียกรถพยาบาลในทันทีเลย และพอมาถึงโรงพยาบาลเจอร์ราร์ดถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินทันที และเขาก็ได้จับใจความในสิ่งที่คุณหมอเขาได้พูดกับคุณพ่อคุณแม่เอาไว้ว่าส้อมทำสวนเนี่ยมันสนิมขึ้น มันก็มีโอกาสที่นิ้วเท้ามันจะติดเชื้อและก็เน่าเปื่อยได้ คุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่ามันจะต้องทำการตัดนิ้วทิ้ง เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเนื้อเน่า